อะไรของมึงเนี่ย ขึ้นมาไหม
เรานอนพื้นไม่ได้ เบาะมันแข็ง เรานอนไม่หลับ
มึงสูงส่งมาจากไหนวะ มึงไม่ต้องไปอินกับไอ้ตั้มมากก็ได้นะเว้ย ลงไปนอนข้างล่างเลย
เราไม่ลง เราจะนอนบนเตียง
มึงนอนไม่ได้ กูใช้พื้นที่เยอะ กูนอนดิ้น ตีนก่ายไปก่ายมาเดี๋ยวก่ายเข้าหน้ามึงอะ
คุณนอนดิ้นนักใช่ไหม งั้นก็ลงไปนอนบนพื้นสิ นอนบนพื้นนะ คุณจะนอนท่าไหนก็ได้ ตีลังกายังได้เลย
กวนตีนเหรอ ลงไป
ไม่
ลงไป
ไม่ลง
ลงไป
ไม่ลง
ลง
ไม่ลง
ลงเอ้ยลง
ไม่ ไม่
มึงไม่ลงใช่ไหมมึงไม่ลงใช่ไหมไม่ลงใช่ไหม ไม่ลงใช่ไหม
คุณจะทำอะไรเรา
มึงต่อต้านนักใช่ไหม ไอ้พวกต่อต้านเนี่ยต้องเจอดี โอ๊ย ไข่กู
สมน้ำหน้า
มึงนอนข้างบนไปเลย นอนข้างล่างก็ได้
น้าเพ้งอ่ะเขาให้คุณมาดูแลเรา คุณเสียสละให้เราอ่ะ ถูกละ
มึงอย่าเอาความป่วยของมึงมาขู่เลย มันทุเรศ
เราไม่ได้ขู่ เรา comfortable แบบนี้
แต่กูไม่เทเบิลเบิลกับมึงเว้ย กูจะรีบทำให้มึงจำได้ไวๆว่ามึงเป็นใคร กูจะได้หมดภาระสักที วัยรุ่นเซ็งเว้ย แม่ง